รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเดชอิศม์นะครับผลักดันเต็มที่ครับสร้างโรงพยาบาลหาดใหญ่สองแนะเร่งสรุปเรื่องสถานที่สร้างให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อให้ทันจัดสรรงบนะครับเริ่มโครงการในปี หกเก้า ครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับณโรงแรม New Season Square หาดใหญ่จังหวัดสงขลานายเดชอิศม์ขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานร่วมด้วยนางสาวสุภาพรกำเนิดผลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายศักดิ์สิทธิ์ขาวทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์และคณะทำงานรับฟังข้อเสนอแนะการผลักดันโครงการพัฒนาเมืองสุขภาพ Healthy City นะครับโดยมีโรงพยาบาลหาดใหญ่สองเป็นศูนย์กลางพัฒนา โดยมีนายแพทย์สมบัติผดุงวิทย์วัฒนาสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่สิบสองนายแพทย์กู้ศักดิ์บำรุงเสนา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลานายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ นายพงศักดิ์นิติการุณผู้อำนวยการกองบริหารการสาธารณสุขบุคลากรสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องเครือข่ายและผู้สนใจร่วมรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่อโครงการพัฒนาเมืองสุขภาพ Healthy City นะครับโดยมีโรงพยาบาลหาดใหญ่สองเป็นศูนย์กลางพัฒนา เพื่อรองรับการพัฒนาโรงพยาบาลและเมืองหาดใหญ่ในอนาคตซึ่งนำเสนอโดยนายสิทธิศักดิ์ตันมงคลเลขาธิการสภาเศรษฐกิจหาดใหญ่และคณะ สำหรับวัตถุประสงค์สำคัญของโครงการนี้คือการผลักดันการก่อสร้างโรงพยาบาลหาดใหญ่สองโดยมีการนำเสนอจากหลายภาคส่วนมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เนื่องจากโรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่ต้องรับการส่งต่อผู้ป่วยทั่วภาคใต้ตอนล่างและรองรับการบริการประชากรในอำเภอหาดใหญ่ที่มีมากกว่า สี่แสน คนและประชากรจังหวัดกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านคนโดยในครั้งนี้มีสภาเศรษฐกิจหาดใหญ่เป็นแม่งานขับเคลื่อนและดำเนินการศึกษาข้อมูลสถานที่ที่เหมาะสมมานานกว่าหนึ่งปี นายเดชอิศม์ขาวทองได้กล่าวว่าเห็นด้วยกับการสร้างโรงพยาบาลหาดใหญ่สองวันนี้ได้มอบหมายให้คณะผู้สรรหาเร่งสรุปเรื่องสถานที่ก่อสร้างให้ได้ภายในสองสัปดาห์เพื่อให้ทันการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาเริ่มดำเนินโครงการในระยะที่หนึ่งเพื่อให้โครงการเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมให้ได้โดยเร็วที่สุด นอกจากนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขยังมีโครงการยกระดับโรงพยาบาลในแต่ละมุมเมืองของจังหวัดให้มีศักยภาพลดการส่งต่อผู้ป่วยมายังโรงพยาบาลหาดใหญ่เสริมสร้างการดูแลสุขภาพตั้งแต่ต้นทางทั้งนี้เพื่อป้องกันโรค เอ็น ซี ดี ส่งเสริมการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรเพื่อให้คนไทยสุขภาพดีซึ่งสามารถช่วยลดความแออัดของโรงพยาบาลได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งโรงพยาบาลศูนย์นะฮะนี่ก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นการดำเนินงานที่ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับถ้าได้มีการนะครับดำเนินการถูกต้องตามหลักนะครับก็จะทำให้นะครับโครงการนี้เป็นรูปธรรมอย่างเร็วที่สุดที่เหลือเป็นการสานต่อก็น่าจะไม่ยากเกินนะครับตรงส่วนนี้เพราะว่าได้แรงสนับสนุนทุกคนก็ต้องการคุณภาพที่ดีเมืองนะครับต้องการคุณภาพที่ดีถ้ามีการพัฒนาอย่างแท้จริงนั่นเองครับ